สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็อันนี้ข้าวเหนียวปิ้งครับเริ่มจากกะทิกะทิวันนี้ยายใช้กะทิแบบเย็นๆเลยกะทิสดแต่ว่าอันนี้คือเย็นนะแล้วก็ใส่เกลือลงไป ครับ
แล้วก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาลทราย อันนี้ก็คือคนให้ละลายเฉยๆใช่ป่ะยายแต่อันเนี้ยที่ที่แบบว่าใช้กะทิเย็นๆที่ไม่อุ่นอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปปิ้งอยู่แล้ว
เออ คนอะไรก็ถึงปากหม้อไปหมดเลยเนาะ เพราะว่า เลอะไปหมดเลย
โอเคโอเคโอเค ต้องคนเบาๆ
ไปเอาเก้าอี้ไหม
นี่แหละไปถึงไม่เหมาะกับการทำขนมไทย เหมาะกับการทำผัดผัดต้มต้มทอดทอดอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบโคคากพางโพงอย่างเงี้ย นี่ต้องละลายหมดเลยใช่ไหมยาย
ละลายละลาย แต่อันนี้ยังยังเป็นก้อนอยู่เราไปแช่เย็นไว้
ชิม
เราเอาไปแช่ไว้แล้วพอดีอะข้าวเหนียวสุก
อ๋อระหว่างนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวรอไว้อันนี้ไปถามนิดนึงยายคือถ้าสมมุติว่าเราใช้กะทิร้อนอย่างเงี้ยเราใช้ข้าวเหนียวเย็นนึ่งนึ่งไว้แล้วได้ไหมหรือต้องร้อนทั้งคู่
ไม่ไม่ไม่เคยทำไงเราเราจะจะจะเอาแต่ให้กะทิมันเย็นลง
อ๋อ อ๋อแต่ว่าต้องแต่ข้าวเหนียวต้องร้อน
ไม่งั้น เออจะเม็ดอย่างนั้นอย่างนั้นเม็ดข้าวเหนียวมันเหนียวเม็ดจะบาน
อ๋อ
ถ้ากะทิร้อนน่ะข้าวเหนียวร้อนกะทิร้อนเม็ดบานถ้าใส่น้ำเยอะยิ่งไปกันใหญ่เลย ไม่สวยเดี๋ยวเราก็ต้องกะทิอีกทีนึงต้องกลับข้าวเหนียวอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อันก็ข้าวเหนียวนึ่งธรรมดาแหละแช่ก่อนแล้วก็นึ่ง
ข้าวเหนียวใช่ใช่ใช่ ข้าวเหนียวนึ่งธรรมดา เพราะเพราะมันจะต้องให้มันสุกก่อนไง ถ้าปกติธรรมดาเมื่อก่อนสมัยก่อนๆเนี่ยถ้าทำข้าวผัดนะ
อือฮึ
ผัดเอาสุกมั่งไม่สุกมั่งพอกำลังดีทีนี้ก็ เอาไปปิ้งก่อนมันจะสุกมันนาน เทเลยนะ
อันนี้ข้าวเหนียวร้อนๆจากเตา
จ้ะ
แล้วก็น้ำกะทิเย็นๆต้องเอาไม้พายไหมยาย
น้ำกะทิเทลง ไม่ไม่ไม่อันนี้แหละ
แค่เนี้ย
อืม ไม่พายหรอก มันหลายเรื่อง
easy นะง่าย
แค่นี้ก็พอแล้ว ก็เสร็จแล้วเนี่ยแค่นี้รอรอจะห่อ วันนี้ไปเอากล้วยมาหวีหนึ่ง กล้วย กล้วยอันไหนที่ นู่นแหละ เอามาปอก
วันนี้เราเราทำแค่ไส้กล้วยเนาะเพราะว่าไส้เผือก
ใช่มันไม่มีเผือกไม่มีเผือกหมดเผือกหมด
นาน <laughs> จริงๆใครจะทำไส้เผือกก็คือแค่เอาเผือกไปกวนก็ใช้ได้แหละ
ใช่
อันนี้เราใช้กล้วยในสวนของเราเนี่ยแหละ อืม ก็ออกมามันก็เป็นข้าวเหนียวมูนอย่างนี้กินกับมะม่วงได้ป่ะยาย
ได้
เหมือนกันเลยเนาะ
ข้าวเหนียวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวสังขยาหน้าปลาหน้าปลาแห้งกินก็ฉีกอะไร หน้ากุ้ง
ว้าว
ถ้าจะกินให้กินตอนนี้เลยนะ
กินหมายถึงว่า
มันจะได้ มันเหมือนมันไง รสชาติดีมันไม่ทันแห้ง
อ๋อ
ไม่ได้ ไม่หมดหรอก
จริงๆนี้ก็ต้องลองลองดูแหละเพราะว่าบางทีข้าวเหนียวแต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมยาย
ใช่
เขาเรียกข้าวเหนียวอะไรนะข้าวเหนียวอ่อนข้าวเหนียวแก่ข้าวเหนียวใหม่
ข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวเก่า
วันนี้ยายใช้ข้าวเหนียวอะไรนะ
อันนี้ข้าวเหนียวอันนี้มันเขาไปซื้อให้มันได้ข้าวเหนียว เก่ามาแต่ก็อ่อน
อืม
มันเป็นข้าวเหนียว
ถ้าข้าวเหนียวเก่าก็ใส่กะทิเยอะหน่อยถ้าข้าวเหนียวใหม่ก็ใส่กะทิน้อยหน่อย
ใช่ใช่ ถ้าเป็นมูนไม่ใส่ขนาดนี้เราใส่เหมือนตะกี้แหละกำลังดีอันนี้มัน เราจะได้ให้เม็ดมันใหญ่ด้านขึ้น มันจะจับได้ขึ้นเยอะอีกหน่อย อ่าเสร็จแล้ว
อันนี้ก็คือทิ้งไว้ก่อนไปยายหรือใช้ได้เลย
พักไว้สัก ห้านาทีสิบนาที
สิบ
มันเย็นให้มันเย็นหน่อย
โอเค
เราจะได้จับง่ายๆ ไหนล่ะกล้วยเขาอ่ะ เอา
อันนี้คือเราเตรียมอะไรมั่งยายใบตอง
แค่นี้แหละ
ใบตองก็คือใช้สองแผ่น
จ้ะใช้สองแผ่นอันนี้ของใบตองเก่าไม่ต้องไม่ต้องถ่ายก็ได้เอาใบตองใหม่ก็ได้
<laughs> นี่ใบตองจากสวนใช่ไหมสวนเราเอง
ใบตองสวนทั้งนั้นเลย
อันนี้กล้วย กล้วยในสวนปอกเปลือกผ่าครึ่งอ๋อใบตองต้องมีสองขนาดไปยาย
ไม่อันนี้มันเศษมันก็เก็บเก็บไงเอามาเรียง
อ๋อ อ๋อ
เรียงได้เป็นเศษเราก็ทำได้
อันนี้เราก็เช็ดเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
เช็ดไว้รอเรียบร้อยกว่ากล้องจะมาอยากขึ้นกล้องมาก
<laughs> นี่ไม้กราด นี่ปกติยายจะทำไส้เผือกด้วยแต่วันนี้เผือกไม่มีก็เลยไม่ได้ทำก็เอากล้วยพอแล้ว
บอกเขาไปที
<laughs>
นั่งเฉยๆ หาอะไรทำ เก็บถ้วยเก็บชามไป บอกให้นั่งเฉยๆ แม่นั้น เด็กแม่ ทันไหมล่ะ
ทันทันยายห่อไปเลย เอ
เด็กหมายถึงใครคนละตัวอยู่กับพี่หนูป้าหน่องเข้าไปเขาค้อแต่เมื่อคืน กุญแจบ้านอยู่กับเขา กุญแจบ้านเราอะอยู่กับเขา
รอได้แป๊บนึง
ย่างไม่นาน